สวัสดีค่ะ เจ๊กิ ช.กรเดชทัวร์ วันนี้เจ๊กิก็อยู่ที่อู่จอดรถ ช.กรเดชนะคะ อ่าเจ๊กิจะพาทุกๆท่านมารีวิวรถบัส ฮีโร่ กัปตันมาเวลค่ะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ รถคันนี้เราเรียกว่าบัสกัปตันมาเวล เป็นรถหนึ่งชั้น สีแดงเลือดหมู ลายกัปตันมาเวลนะคะ เราจึงเรียกว่าบัสกัปตันมาเวลค่ะ เรามาชมภายในพร้อมๆกันเลยนะคะ ภายในรถคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้จิ๊กซอว์สีน้ำตาล และไฟสีสันสวยงามอย่างมีระดับเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วหรูหราสวยงามมากๆเลยค่ะ มีที่นั่งทั้งหมด สามสิบหก ที่นั่งนะคะ พร้อมโซฟาด้านหลังอีกหนึ่งตัวค่ะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ มีโซฟาด้านหลังรูปตัวยูขนาดใหญ่หนึ่งตัวค่ะ สามารถนั่งสังสรรค์ร้องเพลงได้อย่างสะดวกสบายตลอดการเดินทางเลยนะคะ รถของเรามีระบบควบคุมความเร็วโดยระบบ จี พี เอส วิ่งด้วยความเร็วมาตรฐานไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามระบบขนส่งของเราเลยนะคะ เรามีพนักงานขับรถที่มากด้วยประสบการณ์ มีความเป็นมืออาชีพค่ะ รับรองได้ว่าเดินทางกับเราได้ทั้งสนุกและปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ และเรามีประกันคุ้มครองผู้โดยสารทุกคนเลยนะคะ รวมทั้งคนขับและบริกรของเราด้วยค่ะ เรามีความมั่นใจและเชื่อมั่นให้กับผู้โดยสารตลอดการเดินทางเลยนะคะ ไปกับเราสิคะ ท่านจะไม่ผิดหวัง ทีมงาน ช.กรเดชทัวร์ยินดีให้บริการค่ะ สนใจติดต่อเจ๊กิได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง หก ห้า หก สอง สี่ หรือเบอร์โทรที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรีวิวรถบัส ช.กรเดชทัวร์ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปชมบัส ช.กรเดชทัวร์บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Yeah.